ผมใช้แล้วสิวไม่ขึ้นเลยครับ สีผิวเนี่ยสม่ำเสมอด้วยครับ คนที่แบบว่าชอบแกะสิวชอบบีบสิว ผิวชุ่มชื่นมากๆ ตัวที่จัดการพวกรอยดำสิวนะครับ ใครหน้าแพ้ง่ายแบบไม้เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับ ใครอยากผิวใสเนี่ยครับต้องชอบอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ มาเจอกับไมค์ในเอามั้ยลองไมค์นะครับผมนี่มันก็จะหมดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถามว่าเร็วไหมก็แอบเร็วเหมือนกันนะ แต่มันก็ดีครับทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างครับโตมายังไงบ้างนะครับแล้วเราเนี่ยสู้มาถึงทุกวันนี้เนี่ยเราเก่งขนาดไหนนะ หรือว่าบางคนครับถือโอกาสปีใหม่และเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับถึงอย่างไรก็ตามครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในวันปีใหม่กันนะครับ ซึ่งสิ้นปีแบบนี้ครับก็เป็นธรรมดาที่ไม้เนี่ยจะรวบรวมนะครับผมสกินแคร์ที่ไม้ใช้ครับผมที่ชอบเนี่ยมาตลอดปี พวกรอยสิวจัดการสิว ผิวกระจ่างใสนะครับผมทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวนะ แล้วก็ปัญหาเรื่องหลุมสิวด้วยนะครับมีอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมาแชร์กันต่อนะ โดยคลิปนี้ครับไม้ขอพูดถึง สาม อย่างหลักๆครับครีมบำรุงผิวหน้า ครีมบำรุงผิวตัวครับเจลล้างหน้านะส่วนในเรื่องของครีมกันแดดครับผมที่ใช้แล้วสิวไม่ขึ้นนะครับผมในเรื่องของเนื้อสัมผัสต่างๆเนี่ยไม้จะมารวบรวมนะครับในตัวของซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วกันนะครับใครไม่อยากพลาดคลิปต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับผมแล้วเราจะมาดูดีหน้าใสไปพร้อมๆกันนะครับเรามาเริ่มในส่วนของตัวสกินแคร์กันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะอ้อแป๊บนึงคือไม้ลืมบอกไปครับว่าไม้เนี่ยเป็นคนที่ผิวนะครับผสม T-zone ตรงนี้ครับจะมัน U-zone ครับจะเป็นผิวธรรมดาไปโทนแห้งนะครับอ่ะเป็นยังไงมาเริ่มส่วนแรกกันดีกว่านะเป็นในส่วนของตัวเจลล้างหน้าครับเจลล้างหน้าที่ไม้หยิบมาในครั้งนี้ครับจะเน้นในเรื่องของผิวชุ่มชื่นครับคือหลังล้างหน้าเนี่ยต้องไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยผิวหน้าเราอาจจะเสียสมดุลได้ทำให้หน้าเราเนี่ยแห้งกร้านกว่าปกติได้นะครับอ่ะเจลล้างหน้าตัวแรกที่ไม้ใช้ครับผมคือนี่เลย Eucerin Ultra Sensitive นะครับตัวนี้ครับส่วนผสมหลักๆคือไฮยาลูรอนครับผมที่ช่วยเติมความชุ่มชื่นกับผิวนะครับทำให้หลังล้างหน้าเนี่ยครับไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงนะตัวนี้คือเป็นตัวเนื้อเจลนะตัวนี้ครับสามารถล้างพวกครีมกันแดดที่เราทาเป็นประจำนะครับผมบวกกับตัวเครื่องสำอางเนี่ยออกได้นะครับเช่นแบบกบใต้ตามาหรือว่ารอยสิวนะครับผมแบบบางๆเบาๆเนี่ยตัวนี้คือตัวเดียวคือจบเลยนะครับตัวนี้ครับใช้แล้วไม่แพ้ครับแล้วก็ลดการอุดตันของสิวนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยหลังใช้ครับทำให้ผิวหน้าเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับวิธีการใช้ครับคือง่ายมากกดมาหนึ่งปั๊มใช่ไหมครับผมผสมน้ำนิดนึงแล้วก็ล้างหน้าตามแนวโพรงขนนะครับแค่นี้เราก็มีผิวหน้าที่ไม่แห้งนะครับผมหลังล้างออกถือว่าตัวนี้เนี่ยไม้ใช้มาประมาณขวดที่สองได้แล้วนะถือว่าชอบมากๆเลยครับใช้แล้วไม่แพ้นะครับผมหาซื้อได้ตาม
Wow.
Boots Watsons หรือว่าออนไลน์ Shopee Lazada เนี่ยของทางแบรนด์ได้เลยนะครับตัวต่อมาครับคือนี่เลยนี่เจลล้างหน้า CeraVe ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจลล้างหน้าที่คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้แหละนะจะคล้ายๆกันตรงที่ว่าเขาเนี่ยจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวครับผมหลังล้างออกเนี่ยครับไม่เคยทิ้งไว้ห้านาทีแล้วไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงนะครับถือว่า happy มากเลยนะเพราะตัวนี้ครับมีวิตามิน บี สาม ครับที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นพร้อมกับตัว niacinamide ครับที่ช่วยรักษาค่า พี เอช บนหน้าเรานะครับและตัวนี้ครับยังช่วยในเรื่องการลดอักเสบของผิวนะครับผมแล้วก็รอยแดงสิว บวกกับทำให้ผิวเนี่ยนุ่มขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้ครับก็หาซื้อได้ง่ายมากเลยครับ ก็ตาม Boots Watsons หรือว่าออนไลน์เนี่ยของทางแบรนด์ได้เลยนะครับ Shopee Lazada ได้เลยนะ ตัวต่อมาครับเรามาพูดถึงตัว cleansing มันดีกว่าครับผมคือนี่เลย cleansing ของ Nivea Acne Repair Advanced Micellar ครับ ตัวนี้ครับเป็น cleansing ที่จัดการพวกเครื่องสำอางเนี่ยออกได้ง่ายมากเลยครับสำหรับใครที่แบบว่าแต่งหน้ามันแน่นใช่ไหมครับผมทารองพื้นทาแป้งระหว่างวันเนี่ยถ้าเราไม่ clean ออกครับผมอาจจะกลายเป็นสิวอุดตันได้นะ ซึ่งตัวนี้ครับเมื่อเรา clean ออกเนี่ยครับคือ clean ออกได้ง่ายมากครับผมประมาณ สอง รอบเนี่ยคือหลุดออกหมดแล้วนะครับผมตัวนี้ครับไม่ได้แค่ cleansing เท่านั้น แต่ว่าเป็นตัวที่ยังช่วยจัดการนะครับเรื่องปัญหาสิวด้วยครับผมพวกผิวหน้ามันนะครับผมแล้วก็หลังใช้เนี่ยหน้าไม่แห้งตึงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ครับวิธีการใช้คือง่ายมากเทลงบนสำลีครับผมแล้วก็ clean ตามแนวโพรงขนเช่นกันนะครับตัวนี้จะใช้ก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวเจลล้างหน้านะครับก็หาซื้อได้ตาม Boots Watsons หรือว่าตามออนไลน์ครับผม Shopee Lazada ของทางแบรนด์ได้เลยนะ ตัวต่อมาครับจะเป็นตัวที่จัดการพวกรอยดำสิวนะครับผมหรือว่ารอยแดงสิวเนี่ยผิวอักเสบเนี่ยให้มีอาการดีขึ้นครับคือตัวนี้เลยนี่ Powerful Kombucha Ampoule Serum ครับตัวนี้หลักๆครับจะช่วยในเรื่องของลดรอยแดงสิวนะครับแล้วก็ลดผิวอักเสบนะครับก็เป็นปัญหาที่คนไทยหลายคนต้องเจอแหละครับผมด้วยอากาศน้ำบ้านเราเนี่ยครับอย่างที่รู้ๆกันนะเพราะตัวนี้ครับมีสารสกัดของคอมบูชา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ช่วยในเรื่องของลดรอยแดงรอยดำอยู่ครับแล้วก็ลดผิวอักเสบเนี่ยให้มีอาการดีขึ้นนะและตัวนี้ครับไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของผิวหน้ากระจ่างใสนะครับยังช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นครับเป็นเหมือนตัวเสริมเกราะปกป้องผิวนะครับเพราะเขามีสารสกัดของต้น
Wow.
witch hazel ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและบนขวดนะครับเขาเขียนไว้ว่านี่ผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นครับในสามวันนะครับนี่มันก็ลองทาดูครับแล้วนี่ครับคือผลลัพธ์ที่ไม้หลังทาตัวนี้ไปเนี่ยครบสามวันแล้วก็เจ็ดวันนะครับที่เห็นรวมๆนะครับคือผิวหน้ามันเนี่ยครับกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะครับผมพวกรอยดำสิวเนี่ยเริ่มจางลงนะครับมันมองว่านี่ก็แบบเจ็ดวันเองอะผิวหน้ายังดีขนาดนี้ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ครับต่อเนื่องติดต่อกันจนหมดขวดนะเชื่อเลยว่ารอยดำสิวเนี่ยจะจางลงได้อย่างมากเลยครับและตัวนี้ครับหมดกังวลเรื่องหน้าแพ้ครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีถึงหกสารแพ้เลยนะทั้งไม่มีพาราเบนซิลิโคน mineral ไตรโคซานแอลกอฮอล์แล้วก็ซัลเฟตนะครับผมใครหน้าแพ้ง่ายแบบไม้เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับและตัวนี้ครับเป็นเนื้อเซรั่มแบบนี้ ฮึบ เกลี่ยง่ายซึมไวนะครับผมตัวนี้ไม่เหนียวหน้าเลยนะสามารถทาได้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นครับผมทุกวันต่อเนื่องได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ครับมีทั้งแบบขวดนี่แล้วก็แบบซองนะครับหาซื้อได้ง่ายมากเลยครับตาม
Wow.
เซเว่น อีเลฟเว่น บิวเทรียม อีทแอนด์บอย หรือออนไลน์ Shopee แล้วก็ Watsons ออนไลน์นะครับใครผิวหน้าอักเสบนะครับผมอยากให้รอยแดงรอยดำเนี่ยจางลงครับแนะนำตัวนี้เลยหน้าแข็งแรงขึ้นนะครับโอเคครับตัวต่อมาครับผมมันจะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื่นครับผมเพราะว่าถ้าเกิดผิวหน้าเราแห้งเนี่ยครับอาจจะกลายเป็นแบบเป็นขุยลอกได้นะครับผมตัวนี้ครับผมนี่ Eucerin Aquaporin ครับตัวนี้ครับเป็นตัวที่ไมค์ชอบมากเลยครับเพราะเป็นตัวที่เติมความชุ่มชื่นให้กับผิวเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็คือนอกจากเติมความชุ่มชื่นแล้วนะครับผิวหน้าเนี่ยยังดูแข็งแรงขึ้นด้วยครับตัวนี้ครับเป็นเนื้อครีมที่เข้มข้นมากเลยครับตอนแรกคือกังวลมากเลยอะทาไปปุ๊บสิวจะขึ้นไหม กลายเป็นว่าตัวนี้ครับผมใช้แล้วสิวไม่ขึ้นเลยครับ อีกอย่างหนึ่งคือทำให้ผิวหน้าเนี่ยดู glow ฉ่ำวาว อิ่มน้ำได้ happy มากเลยครับ feel แบบหนุ่มเกาหลีหน้าแบบ glow glow วาวาครับผมตัวนี้คือ happy เลยนะเนี่ยตัวนี้ครับก็ทาได้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับผมหาซื้อได้ง่ายมากเลยคือตาม Boots Watsons หรือว่าออนไลน์ครับผม Shopee Lazada เนี่ยของทางแบรนด์ได้เลยนะเหมือนจะส่งฟรีได้แหละแนะนำเลยครับ ตัวต่อมาครับก็เป็นเนื้อเซรั่มเหมือนกันครับผมของตัวนี้เลยนี่ตัว La Roche Niacinamide Ten ครับหรือที่เรารู้จักคือตัวเซรั่มขวดม่วงนะตัวนี้ครับจะช่วยในเรื่องของรอยดำฝังลึกและก็ป้องกันการเกิดรอยดำสิวใหม่ด้วยนะครับตัวนี้คือจะเข้มข้นมากๆตรงที่ว่าเขามีตัว niacinamide เนี่ยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่ช่วยจัดการพวกรอยดำสิวได้ดีเลยครับและมีตัว พี เอช อี Resorcinol นะครับผม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่ทำให้หน้าเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะแต่ว่าตัวนี้ครับมันจะใช้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่แบบเข้มข้นมากๆและตัวนี้ครับมันจะใช้เวลาตอนที่แบบว่ามีรอยสิวเนี่ยที่ฝังลึกเท่านั้นนะครับผมจะไม่ได้ใช้ประจำขนาดนั้นครับใช้เป็นช่วงๆละกันถ้าเกิดรู้สึกว่ารอยดำสิวครับผมเริ่มจางลงแล้วเนี่ยไมค์ก็จะแบบนานๆใช้ทีครับแบบ สองถึงสาม วันใช้ทีนะครับก่อนนอนนะตัวนี้ตัวนี้ครับหาซื้อได้ง่ายมากเลยครับตาม Boots Watsons หรือว่าออนไลน์ Shopee Lazada เนี่ยของทางแบรนด์ก็มีขายนะครับแนะนำเลยตัวนี้นะครับเซรั่มขวดม่วงนะตัวต่อมาครับเป็นตัวที่จะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบแกะสิวชอบบีบสิวและอาจจะกลายเป็นหลุมสิวนะครับผมคือตัวนี้เลย Yuderma Bio Scar Care Gel ครับตัวนี้ครับเป็นตัวที่มาจัดการนะครับผมพวกหลุมสิวเนี่ยให้ตื้นแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นครับแนะนำให้ทาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมเช่นสมมุติว่าแอบบีบสิวเองแล้วแบบเริ่มเป็นสิวครับผมให้ทาตัวนี้ทันทีนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารักษาช้าเกินไปครับผมอาจจะกลายเป็นหลุมสิวเนี่ยฝังลึกได้นะตัวนี้ครับไม่ลองใช้มาปุ๊บหลังจากที่แบบว่าเป็นสิวหลุดออกมาใช่ไหมครับผิวหน้าเนี่ยเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นครับผมแล้วก็ทำให้เกิดรอยดำสิวเนี่ยน้อยลงด้วยครับตัวนี้นะก็เรียกได้ว่าไม่ได้ใช้ประจำใช้เฉพาะตอนที่แบบเป็นหลุมสิวครับผมตัวนี้เนี่ยจะเหมาะมากเลยนะก็เมื่อกี้ครับที่ไมค์พูดไปครับมันอยู่ในส่วนของบำรุงผิวหน้าทั้งหมดใช่ไหมครับทั้งเจลล้างหน้าสกินแคร์ต่างๆนะครับผมต่อมาเรามาถึงผิวตัวกันบ้างดีกว่าครับซึ่งผิวตัวตัวแรกครับผมที่มันจะพูดถึงนะครับเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสขึ้นนะครับผมใครอยากผิวใสเนี่ยครับต้องชอบอย่างแน่นอนครับคือตัวนี้เลยนี่ตัว Nivea Extra Bright ซี แอนด์ อี Vitamin Lotion ครับตัวนี้ครับเป็นครีมบำรุงผิวตัวนะครับไม่ได้ตัวกันแดดนะตัวนี้ครับมีส่วนผสมของวิตามินซีบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับอย่างที่รู้กันครับว่าวิตามินซีเนี่ยครับช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับผมราคาตัวนี้เนี่ยทั้งเช้าและเย็นครับผมรู้สึกว่าผิวตัวไหมเนี่ยเห็นปะ กระจ่างใสขึ้นเลยครับและย้ำว่าตัวนี้ครับทำให้ผิวใสขึ้นไม่ได้ทำให้ตัวขาวขึ้นนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวกูต้านะตัวนี้เนี่ยก็หาซื้อได้ง่ายมากเลยครับราคาไม่แพงนะครับผมแล้วก็บาทเองนะก็ตาม Boots Watsons หรือว่าออนไลน์ของ Nivea ครับผมก็คือ Shopee Lazada แอบบอกว่าคือออนไลน์ใน Shopee Lazada เนี่ย Nivea ชอบแถมของเยอะมากนะครับผมอ่ะใครสนใจก็ลองหาดูกันนะครับตัวนี้นะตัวต่อมาครับยังไม่พอครับผมเป็นตัวบำรุงผิวตัวเหมือนกันครับแต่ว่าตัวต่อมาเนี่ยจะเน้นในเรื่องของผิวชุ่มชื่นมากๆเลยครับผมคือตัวนี้เลยนี่ตัว Bio Oil ครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่เป็นเนื้อ oil เลยอะนะครับผมก็คือทาเนี่ยหลังจากอาบน้ำเสร็จหมาดๆนะครับผมจะถูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะหลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเป็นเนื้อ oil เนี่ยใช้แล้วเป็นสิวไหมตัวนี้ครับเป็น oil ที่ใช้แล้วไม่เป็นสิวเลยนะครับผมแถมให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากอีกด้วยครับตัวนี้ครับไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของผิวชุ่มชื้นหรือว่าผิวแห้งกร้านนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังช่วยในเรื่องของสีผิวเนี่ยสม่ำเสมอด้วยครับตัวนี้ครับมันจะชอบใช้ตอนหลังจากที่แบบว่าไม้เลเซอร์ขนมาใช่ไหมครับผมผิวเราจะแห้งมากๆเลยครับตัวนี้คือโบกโบกไปครับผมแต่ว่าตัวนี้ครับกลางวันไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเหงื่อเราออกใช่ไหมครับผมอาจทำให้เราเนี่ยเหนียวตัวได้นะครับแต่ว่าเป็นตัวที่ใช้แล้วยิ่งอากาศหน้าหนาวเนี่ยครับผมตัวนี้คือใช้แล้ว happy มากเลยครับก็หาซื้อได้ตามบูธวัตสันนะครับผมหรือว่าออนไลน์ตาม Shopee Lazada ได้เลยครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Favorite Skincare นะครับผมในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมมีใครมีปัญหาเรื่องไหนบ้างนะครับหรือว่าใครเนี่ยเคยใช้ตัวไหนบ้างนะครับผมสามารถมารีวิวบอกต่อแล้วนะครับว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นยังไงมาแชร์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ไมค์เนี่ยได้รู้กันบ้างนะครับส่วนในปีต่อๆไปนะครับไมค์เนี่ยเจอสกินแคร์ตัวไหนที่ใช้แล้วใช่ใช้แล้วถูกใจนะครับผมจะมาแนะนำต่อนะครับและใครนะครับที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์นะครับการดูแลตัวเองครั้งต่อไปนะครับผมอยากจะดูดีขึ้นหน้าใสขึ้นนะครับผมแล้วเราเนี่ยจะเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับในครั้งต่อไปในเก้าหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสวมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยครับผมแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่งอันนี้นะครับผมแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์นะครับ